นี่ คว้ารางวัลอัดฉีดไปเกือบเกือบล้านเลยนะครับในการชกไฟล่าสุดพลิกล็อกมาทั้งคู่ครับ
ติดตามนะครับแฟนๆครับ แต่ที่น่าสนใจครับคุณพิเชษครับมวยตำรวจกับมวยราชนาวีครับชกกัน
อะไรฮะ อ่าอ่าเอา
เอาละครับสีสันสีสันคล้ายๆกีฬากองทัพครับ
อ่า ฝ่ายแดง
แล้วก็มาชกกันที่กองทัพอากาศด้วยอ่า
อ่าฝ่ายแดงมวยตำรวจ
อ่า
น้ำเงินราชนาวี
ราชนาวีชกที่กองทัพอากาศ
อ่าก็
กรรมการไม่ทราบมาจากไหนครับ
ก็เกือบครบเราเลยสิ
อ่า กรรมการ
<laughs> เหลือทัพบก
อ่ากรรมการวีรพงษ์แก้วจันทร์นะครับบนเวทีเอาละครับ ศิลป์ของชาติศาสตร์ของแผ่นดินครับแบบนี้ ทรงผมสะอาดสะอ้านทั้งคู่ครับโดยเฉพาะมุมน้ำเงินมาสะอาดโล่งเตียนเลยครับ แน่นอนครับจากราชนาวีครับ นี่จ่าเอกแล้วนะครับ รับราชการเป็นทหารเรือครับ นักสู้จากจังหวัด ตรังนะครับ สายล้วนๆเอาอุ้ยเอาดักแข้งบังครับ
วันนี้ทีมงานค่ายของสารวัตรจำรูนมากันเพียบเลยนะครับ
ใส่เสื้อทีมกองเชียร์มาเลยอ่า
มา เกียรติจำรูนนะครับเช่นเดียวกับแคมป์ปาร์ควิวขอนแก่นนะครับวันนี้กองเชียร์ก็มาเยอะครับแดงเพชรงามยอดทองไทยศักดิ์ชัยน้อยพระธาตุน้อยพรพิทักษ์โล่เงินครับ ประเดิมสีเสื้อสองสมัยใส่กับเพชรลำพูนครับเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกา
อ่ะก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับ ไปชมฟรีครับที่ตาคีนครสวรรค์บนเวทีครับยกที่สอง น่าจะจี๊ดจ๊าดแล้วครับยกนี้เดิมจะออกอาวุธแล้ว อ่าครับเส้นนี้เป็นเส้นที่สามของวันนี้ครับ
ครับ
เข็มขัดแชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยสิบสอง มวยตำรวจมวยราชนาวีสู้กันครับ
อืม
แม่มีสีสันครับซ้ายกับขวาด้วยอ้าวคนละแข้งคนละกาดครับคุณพิเชษต่างคนต่างออก
ชอบชอบไอ้ทัพไหน
อ่า
ตำรวจหรือว่าทัพเรือ นี่ครับขยับออกมาข้างนิดนึง ซ้าย แหม่ครั้งที่แล้วนี่พลิกเสด็จมาทั้งคู่เลยนะครับ โอ้ คว้ารางวัลอาชีพไปสามแสนกว่าบาททั้งคู่นะครับ นี่ครับ คือผลจากความมานะพยายามก็แข้งขวามาเอ้าขวาหลุดแม่เกี่ยวแล้ว ยิงไปขวาทีหนึ่งแข้งขวาตามอีกดอกหนึ่ง เอาละครับเข้มข้นเหลือเกินครับคู่เอกวันนี้
แลกกันคนละทีนะครับ อ่าครับ แดงยี่สิบแปดน้ำเงินยี่สิบสี่อ่า แลกกันไปสระบุรีกับเมืองตรังครับอ่าซ้ายจิ้มลำตัว เดชพิชัยนาวีอันดามัน ซ้ายยังติดบัง ยังไม่คืนครับเพชรเอกเกียรติจำรูน โยก ไม่ยังติดการอยู่จิ้มซ้ายสวยครับลูกนี้
ขยับเดิน จิ้มซ้าย แม่ตกใจหมดครับตรงนี้จังหวะมันลื่นครับจิ้มด้วยซ้าย เอาละครับขยับเดินมาเอาแข้งขวาแข้งซ้ายต้องคืนไปเอามัดตบมุมซ้ายดันล็อกมานี่ครับคือลูกเก่งของเพชรเอกนะครับจังหวะล็อกในครับ แม่วันนี้ต้องถือว่ากองเชียร์เกียรติจำรูญได้เปรียบอยู่นะครับเพราะมาเยอะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวดูอาวุธครับ
แม่
คนที่ให้คำตอบคือเดชพิชัยครับ อ่าถีบหัวเข่านานๆจะเห็นมวยไทยถีบหัวเข่าข้อเข่านะครับ ลูกนี้โดนเข้าไปดิเคล็ดขัดยอกได้เอาหลุดแม่ไปปลายเท้ายังไม่เต็มโอ้ยดอกนี้เต็มตีนเตียนครับคุณพิเชษโดนเต็มแข้งเลยครับ
โอ้ สาดเต็มแข้งแสงสีเสียง ที่เวทีมวยทอวันนี้ก็แม่ยังตระการตาอยู่นะครับ ยังมีควันหลงจากเบิร์ดเดย์โปรโมเตอร์สมหมายอยู่ครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับแข้งขวามา เดชพิชัยแม่สาวแก้มเรือทหารเรือทหารเรือแข้งซ้ายไม่มาครับ โดนก่อนปลายยก จิ้มด้วยซ้ายแข้งขวาต้องมาครับแน่แข้งซ้ายคืนไปทีหนึ่ง อ่า ขยับแป้งแข้งขวาไม่ทีนะครับแม่
นานๆจะมาสักทีครับพี่พล
เอ ออ่ะร่างกายแข็งแรงครับคุณพอน้อยอ่ะเอาละครับมาชม
อ่า
กันต่อนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้ เพชรเอกกับเดชพิชัยครับ ลุ้นระทึก ล็อกในรุ่นพี่กับรุ่นน้อง รุ่นน้องสูงยาว
อ๋อรู้แล้วคุณพิเชษ
อ้าวว่า
พี่พลเขาเปิดกาแฟอยู่ร้านขายกาแฟอยู่อ่าแถวแถวสระบุรีถ้าจำไม่ผิดนะ
เอา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยโปรโมทอ่า
อ่าไปอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย อ่ามาตีตีเอาตีอ่ามาแล้วครึ่งทางครึ่งทาง สระบุรี พังงามาเสียบเสียบอ่าตีให้เจ็บครับทำได้ต้องทำตีให้เจ็บอ่า วันนี้สี่คู่ยังไม่ผิดหวังนะครับรสชาติไม่มีเหงาครับเออมันต้องอย่างนี้มวยไทยก็เหมือนธรรมะครับให้เป็นธรรมชาติเอออย่าให้ใครมากำหนดทำได้ทำทำได้ทำเออตีไปตีไปอ่าตีไม่ชัดกรรมการแยกออกมา
เริ่มกันใหม่ครับ เกือบจะครึ่งทางแล้วเศร้า
โอ้ย
ลูกนี้แม่ เฉียดศีรษะไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นลาหัวหาย ซ้ายโอ้โหนี่แข้งซ้ายแน่นครับดอกนี้ เดชพิชัยอ่ะโดนขวาเอาเกี่ยวคืนด้วยซ้ายครับซ้ายโอ้โอ้ ลูกนี้ครับแม่ดึงไม่พ้นครับ มีอาการเซสั้นๆเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
อ่า เก็บทรงให้อยู่ครับเก็บทรงให้อยู่ เก็บอยู่ไหม ล็อกใต้ปีก แม่อย่าซึมครับกองเชียร์ก็อย่าซึมครับ พอโดนซึมนี่กองเชียร์ซึมไปด้วยนี่นักมวยก็ซึมนะคุณพิเชษนะ
โอ้ ต้องมาครับกองเชียร์ต้องมา
อ่าต้องมาด้วยอย่าเหงาอย่าเหงาพอโดนแข้งนี่ไม่เชียร์มันก็จะซึมนะครับสถานการณ์เอาโดนตีนซ้ายแล้ว
โอ้โหนี่ครับ ชกไปชกมานี่ความเล็กความใหญ่อ้าวมา ครั้งที่แล้วนี่ก็ สามยกเป็นรองเยอะนะ เพชรเอกเนี่ยแล้วมาเร่งยกสี่ครับพลิกชนะเพชรนำชัยมาครับ เอาละครับยังมีในอยู่ครับ นอกอาจจะดูเสียเปรียบหน่อยแต่ยังมีในอยู่เพชรเอกแม่เดชพิชัยก็แข็งแรงเหลือเกินครับไฟนี้
อ่ากองเชียร์อย่าซึมอย่าซึมเชียร์ไปเชียร์ไป แม่พอโดนเตะนี่กองเชียร์ตกใจไปด้วยไม่ได้นะครับ อ่า จะทุกข์จะสุขจะเศร้าจะเหงายังไงก็เฮไว้ก่อนครับชีวิต ชีวิตต้องเฮไว้ก่อนคุณพิเชษเออ
เอาเฮเฮ
เออเฮไว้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 โอ้โหโดนศอกกันแล้ว
ตะเกียวเฮเนี่ยแพ้ไปแล้วนะครับเอาตี กำแพงหน้าเอาดันแทงเดชพิชัยขวางหน้าไว้ กรรมการแยกออกมาก่อนครับ ยังเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับถึงตรงนี้แล้ว เอาละครับดันแทงซ้ายโอ้โหเดชพิชัย
อ่า
แข็งแรงจริงๆครับผ่านเรือคนนี้เอ้าขี้มาตีได้ซ้ายตีซ้ายสามที โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องชูมือเข้ามุมนะครับเดชพิชัย แล้วก็ธีรเดชชห้าพยัคฆ์ชิงแชมป์กับบัวเขียวปอเปาอินนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
อืมลูกนี้หลบไปนี่แข้งผ่านลมหูไปเลยนะครับแล้วโดนดอกนี้ครับแม่ดึงดึงไม่พ้นนะครับ ปลายเท้าตวัดเข้ากระโดงคางอ่ะไปต่อครับยกสี่ก่อนจะเข้าทางตรงครับคุณพิเชษ
รู้ว่าเป็นงานยากนะครับ แม่โจทย์เลขว่ายากครับบนเวทีก็ถือว่ายากไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับเพชรเอก เบียดในนะครับทีมงานสั่งเบียดในครับอาศัยกระดูก ฟัดรัดในกระตุกเหลี่ยมเอาละครับทำได้หรือเปล่านะครับโจทย์ โอ้ยเดชพิชัยไม่เอาด้วยนะครับคอยขวางคอยดันแทงไว้ เอาละครับเบียดใน เดชพิชัยวันนี้ไม่มีอ่อนข้อเลยครับแข็งแรงจริงๆครับ
อ่าครับ เป็นรั้วของชาติเป็นศาสตร์ของแผ่นดินพยายามจะเติมศอกซ้ายครับ ทางด้านของเพชรเอก แม่เดชพิชัยก็พันเป็นตำลึงแล้วครับไหลไปเรื่อย พี่ไปไหนหนูไปด้วยพี่ไปไหนหนูไปด้วยอ้าว แต่งไปเสียไป ยังไม่แน่นอนครับ ยังไม่ชูมืออ้าวเสียบคุณพิเชษ
ผ่านการฟิตซ้อมมาอย่างดีเยี่ยมนะครับ เตรียมมาสำหรับการชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ไม่มีอ่อนข้อให้กันครับเนื้อนมไข่บำรุงถึงบำรุงถึงไม่มีหมดเอ้าตี ล็อกมา ความพยายามอยู่ที่ไหนครับเพชรเอกตีตี อ้าวโดนยับซ้าย
สนุกครับสนุกครับ ยังไม่เงียบยังไม่เหงานะครับ โอ
อ้าว
ยขี่ให้ล้มลงไปอ้าวอ้าวครับอย่าให้เสียศูนย์อย่าให้เสียทรงครับ ฉายได้ต้องฉายฉายให้เป็นชุด ฉายเหมือนพระจันทร์ฉายที่ค่อยฉายานั่นแหละครับ
อ่าฉายเป็นชุดฉายเป็นชุด สุมนี้ไปดูกันครับวันลุมพินี เอาแล้วครับ เร่งสปีดขึ้นมาครับ เกมมันระทึกใจแล้วครับ อ่ะ จังหวะนี้ใครจะได้ขวาได้โดนซ้าย เดชพิชัย ล็อกในเพชรเอกเหน็บด้วยซ้ายอ้าวตี ล็อกมาเข้าข้อตี ตี ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ต่อหน้าคุณป๊อปขุนซาครับ ช่างภาพของมวยสยามอ่ะล็อกมา โอ้โห นี่ครับโดนเสียไปหนึ่งทีเอาเอาขึ้นตีได้ไปหนึ่งที
โอ้
แม่
โอ้
ไม่ยอมเสียโอกาสนะครับเอาคืนทันควันครับ
อ่าครับ สมศักดิ์ศรีครับคู่เอกนำรายการ มวยนายตำรวจกับมวยราชนาวีสู้กันจบแล้วเป็นเพื่อนกันเอาแต่ว่าวันนี้มีเข็มขัดครับแชมป์ประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบสองฟลายเวทประเทศไทยครับ โอ้ยไม่เหงาเลยครับวันนี้ไม่เหงาครับ หลังจากคู่นี้ก็อีกสี่คู่นะครับ
ห้าอีกห้า
อ้าวห้าแล้วอ้าวยาวไปยาวไป ลากมาตี อ้าวเด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้งโอ้โห บรรยากาศในเวที คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช่วงท้ายๆปลายยกสี่ครับ
รัตนสุบรรณนะครับ สัญจรอยู่ที่นู่นนะครับจังหวัดนครราชสีมายกสุดท้ายครับคุณเชิดชัย
อ่ะไปกันต่อครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ เดชวิชัยหน้าวีอนามัน สระบุรีกับเมืองตรังครับที่แดนหมูย่าง บ้านเดียวกับบาลัดชานะครับเพื่อนรักของอาจารย์ไข่ครับ อ้าวออกไม่ออกครับ ทำได้ทำนะครับทำได้ทำกับข้าจะได้ไม่คาใจอ่ะเตะให้รู้จักไปเลยเตะให้รู้จักไปมีแรงเท่าไหร่บิดให้หมดคุณพิเชษ
มันต้องใส่ให้หมดเลยนะครับเพราะเวลามันเหลือน้อยครับอีกสองนาทีครึ่ง โอ้ยเอาดูในครับ
โอ้ย
เพชรเอกเหน็บซ้ายเหน็บซ้ายเบียดใน ไม่แน่นะครับเดชพิชัยก็ไม่หักง่ายๆนะครับ รู้ทันกันอยู่นะครับไม่ยอมให้หักได้ง่ายๆ
แม่เวลาก็ไล่หลังมาทราบการชูมือหรือว่าประกาศคะแนนเสร็จก็ต้องลาไปเลยนะครับคุณพิเชษครับ
ครับ
แต่ว่าจะมีการไลฟ์สดนะครับห้าคู่ที่เหลือ แฟนๆติดตามกันได้ครับ เฟซบุ๊กอ้าวโดนดันล้มลงไปครับเพชรเอกเกียรติจำรูน
อ่า ขยับเดินต่อครับเอาวิ่งงัดศอกตี
โอ้ย เจอศอกซ้ายงัดเข้าไปคุณพิเชษหน้าสั่นเลยนะครับ แม่โอ้ยเลือดอาบเลยครับคุณพิเชษโอ้ยเบ้าตาด้วยครับ
โอ้โห
แม่พี่หมอคณิตงานเข้าอีกแล้วครับ
โอ้โหแตกแตกยกสุดท้ายเลยครับ
โอ้งัดเมื่อสักครู่นี่ครับลูกงัดเข้าไปครับ
ศอกทัดมาลานะ
ถูกต้องครับ
มันโชกกันไปครับแหมนี่นะครับ
นี่ครับ
จบเลยครับ
โอ้ยุ่งเลยครับกำลังไล่ไล่มาไล่มานี่ครับแม่
โอ้โห
โอ้เป็นงานง่ายใช่แล้วครับทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูน
ยากเลยครับตอนนี้อ๋อ
โอ้เจอศอกเข้าไปครับแม่กำลังเบียดเบียดเบียดมาครับนี่ครับพลาดทีเดียวครับ อ่าครับแต่ว่าหัวใจยังไม่ยอมแพ้นะครับแม่เลือดครับเข้าตาด้วยครับแม่ อืมนี่นะครับระยะประชิดนะครับมีศอกมีหมัด ระยะห่างก็มีแข้งมีเข่ายาวๆครับแม่ ชีวิตนักมวยก็อย่างนี้แหละครับโอ้ต่อยไปสะบัดหน้าไปแล้วครับคุณพิเชษเลือดมันเข้าตาครับนี่ที่มาที่ไปของของเขาว่าสู้เย็บตานะครับ
อ่า
เย็บตานี่คือมามาจากภาษาไก่มาจากภาษาไก่ครับเย็บตานะครับ
มาจากไกล
สู้กันแบบต้องเย็บตานะ
สู้เย็บตาอ่า
โอ้โห
เราพูดไปพูดมาก็กลายเป็นยิบตาไปนะครับ <laughs> ก็อ่ะ
อ่า คนไทยรู้เรื่องนะครับไม่เป็นไรครับอาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อยอ้าวอ้าวอ้าวก้านคอก้านคอเหลือตาข้างเดียวเตะก้านคออ้าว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 แม่
ครับ อ่า โอ้ย โอ้สู้
ร่วงไปนี่ผมว่าต้องปิดเวต้องปิดต้องปิดประตูถ้าร่วงไปเนี่ยมีคนวิ่งทะลุกระจกบ้างแหละ
โอ้สู้ได้ใจครับวันนี้ สนุกครับ
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับมีโอกาสแล้วแสดงให้เต็มที่ครับเตะให้รู้จักต่อยให้รู้จักไปเลยครับ เวลาก็นับถอยหลังมาแล้วครับขอบคุณเจเกนสิบแปดครับเราเจอกันสองวันนะครับจันทร์กับพุธครับเคารพธงชาติแล้วเจอกันครับปรับเวลาใหม่ครับ โอ้โห ปรบมือให้ดังๆทั้งคู่ครับ ทั้งเพชรเอกเกียรติจำรูญแล้วก็เดชพิชัยนาวีอันดามันครับ สมเป็นนักสู้บนสังเวียนเลือดแล้วก็ได้เลือดจริงๆด้วยครับเพชรเอกเกียรติจำรูญ อ่ะดูไฮไลท์ภาพรวมๆครับผลงานของทั้งคู่ครับ ขอบคุณ เจ เค สิบแปดครับเรียนย้ำนะครับวันจันทร์สิบแปดนาฬิกาวันพุธก็สิบแปดนาฬิกาครับ
โอ้โหต้องบอกว่า
หลังเคารพธงชาติเจอกันครับ
หยดสุดท้ายจริงๆนะครับลุ้นกันระทึกเลยครับกับมาช็อตนาทีต่อนาทีครับ
นี่เป็นไฮไลท์ครับ นี่ครับจังหวะสาดแข้งแทงครับเตะยอดหน้าครับยกนี้ลูกนี้เป๋เมาเลยนะครับ
โอ้ไฮไลท์ของมวยไทย นี่ครับ
แล้วซึมไปพักหนึ่งแล้วก็แรงขึ้นมาครับไล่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 ขึ้นมา
นะครับหนึ่งร้อยสิบสอง
แล้วมาโดนศอกอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของเพชรเอกเกียรติจำรูญนะครับ
เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการสักครู่เดียวนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ
ขอบคุณน้องๆหัวหน้าคณะเลยนะครับ
ใจเดียวครับ
นี่ครับศอกนี้นะครับงัดโบ๊ะเข้าทีเดียวครับเข้าเบ้าตาครับ
เดี๋ยวเรายังมีให้ติดตามกันอีกสี่คู่ด้วยกันนะครับสองช่องทางในการติดตามรับชมนะครับ
เลือดโชกเลือดอาบเลยครับศอกงัดทัดมาลาครับตั้งเข้าไป
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube Channel ของ
เบ้าตาเบ้าตาขวาครับพร้อมแล้วไปพบคุณประสิทธิ์บนเวทีครับเชิญครับ
เอาละครับคะแนนอย่างเป็นทางการของกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอกฉันท์สามเสียงนะครับ กรรมการชัดชัยเพิ่มเพียรเกรียงไกรน้อยเกิดและก็อรุชารามันทองอู่ครับให้นักชกทางด้านมุมแดงสี่สิบแปด น้ำเงินนะครับเดชพิชัยสี่สิบเก้า สามเสียงเลยนะครับเอกฉันท์สามเสียงครับก็เป็นนั้นว่าทางด้านของเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับ ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นฟลายเวทคนใหม่ครับ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านพลอากาศโทสมยศจุลเสนครับ ในสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมืองครับให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดให้กับแชมป์ประเทศไทยครับ คนใหม่คนล่าสุดเลยครับเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับ เอาละครับนี่คือความมันความเร้าใจของมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตทุกวันจันทร์ของเราในวันนี้ครับการันตีการทำงานโดยคุณสมหมายสกุลเมตตาและก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเวลาในการถ่ายทอดสด